คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์เลขที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของศุภวรรณงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 ศุภวรรณให้เลข 2 ตัวเดียวเลข 2 ชุด 2 ตัวให้ 25 26 27 ชุด 3 ตัวให้ 256 248 742 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาศุภวรรณให้ 97 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 097 ให้ 97 ออก 97 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้ศุภวรรณยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็ดนุสรณ์งวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 ดนุสรณ์ให้เลข 8 กับเลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 84 85 86 87 ชุด 3 ตัวให้ 854 148 986 ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 03 04 05 06 07 08 09 00 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดนุสรณ์ให้ 91 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้ 91 ออก 91 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้ดนุสรณ์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตครับเพชรอำไพงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 เพชรอำไพให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 3 เลข 6 เลข 2 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มันจะมี 24 25 26 27 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 4 เลข 0 เลข 7 เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 71 72 73 74 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเพชรอำไพให้ 70 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 097 ให้ 70 70 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เพชรอำไพยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตครับอัศจรรย์ดาวตกงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 อัศจรรย์ดาวตกให้เลข 0 กับเลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 02 03 04 05 ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 13 14 15 16 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา อัศจรรย์ดาวตกให้ 90 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 097 ให้ 90 90 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้อัศจรรย์ดาวตกอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตครับพลังเนตรงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 พลังเนตรให้เลข 7 เลข 5 เลข 9 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพลังเนตรให้เลข 1 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 1 เลข 1 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้พลังเนตรอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็อาจารย์ปนวัฒน์งวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 อาจารย์ปนวัฒน์ให้เลข 1 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 1316 ชุด 3 ตัวให้ 145 321 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 84 85 86 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ปนวัฒน์ให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 097 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้อาจารย์ปนวัฒน์จะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตก็ดาวเคราะห์งวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 ดาวเคราะห์ให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 6 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 62 63 64 65 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 8 กับเลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 02 03 04 05 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดาวเคราะห์ให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้ดาวเคราะห์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็สุทธารสงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 สุทธารสให้เลข 0 เลข 1 เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 30 31 32 33 34 ชุด 3 ตัวให้ 130 031 301 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสุทธารสให้เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 097 ให้เลข 7 เลข 7 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้สุทธารสอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตก็วัดสุลมงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 วัดสุลมให้เลข 4 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 54 64 74 84 ชุด 3 ตัวให้ 564 401 254 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาวัดสุลมให้เลข 1 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 1 เลข 1 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้วัดสุลมยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็อัสมาพรงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 อัสมาพรให้เลข 9 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 94 95 96 97 98 99 ชุด 3 ตัวให้ 159 478 982 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้อัสมาพรจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตครับณัฐพัฒน์งวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 ณัฐพัฒน์ให้เลข 9 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 59 97 ชุด 3 ตัวให้ 195 795 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ณัฐพัฒน์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็จันทรการงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 จันทรการให้เลข 8 ตัวเดียวให้เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ 80 85 ชุด 3 ตัวให้ 789 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้จันทรการจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตก็โยสิตางวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 โยสิตาให้เลข 1 ตัวเดียวให้เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ 16 17 18 ชุด 3 ตัวให้ 123 001 431 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้โยสิตาจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เงิน 12 13 16 26 36 66 ชุดทอง 136 213 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ